เมืองพล เมืองแห่งศรัทธา เตรียมแปลงโฉมหอนาฬิกา สู่หอพระพุทธมงคลมิ่งเมืองพล จุดศูนย์กลางจิตวิญญาณแห่งใหม่ของเมือง เทศบาลเมืองเมืองพล เตรียมยกระดับหอนาฬิกาเมืองพล สู่บทบาทใหม่ ในฐานะศูนย์รวมใจของชาวพุทธ ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาเป็น หอพระพุทธมงคลมิ่งเมืองพล เพื่อเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง และเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และวิถีชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น หัวใจสำคัญของโครงการนี้ คือการหล่อพระพุทธมงคลคู่เมืองพล ซึ่งจะประดิษฐานอย่างสง่างาม ณ ชั้นที่ สี่ ของหอ โดยออกแบบให้สามารถ ลอกดึงสาวองค์พระลงมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสรงน้ำ สร้างสิริมงคลแก่ชีวิต ในประเพณีใหม่ภายใต้ชื่อว่า เทศกาลสาวพระลง สรงน้ำ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในกระบวนการจัดสร้างองค์พระพุทธมงคลครั้งนี้ ประชาชนจะได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยสามารถร่วมเขียนชื่อของตนเองและครอบครัวลงบนแผ่นทองเหลือง เพื่อนำไปร่วมหล่อหลอมเป็นองค์พระ ถือเป็นการรวมพลังแห่งศรัทธา และความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของชาวเมืองพลทุกคน ไว้ในพระพุทธรูปองค์เดียวกัน เป็นสัญลักษณ์ของการรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา นอกจากเป็นสถานที่ทางศาสนาแล้ว หอพระพุทธมงคลมิ่งเมืองพล ยังจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมที่บันทึกและถ่ายทอด เรื่องราวความเป็นมาของเมืองพล ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ การพัฒนาเมือง ศิลปวัฒนธรรม และความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวเมืองพล ตลอดหลายทศวรรษ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาเชิงกายภาพของเมือง แต่ยังเป็นการสื่อสารและส่งต่อจิตวิญญาณของเมืองพล ผ่านพระพุทธศาสนา และประเพณีท้องถิ่นอันงดงามสู่รุ่นลูกหลานในอนาคต